สามสิบสามสิบสามสิบสิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้สพอห้วยราชพาทุกท่าน ไปติดตามโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลตำบลสามแวง เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอำนาจอโรคา บ้านเลขที่ หนึ่งสามห้า หมู่สี่ บ้านสแกสามัคคี ตำบลสามแวง อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ ดิฉันมีเนื้อที่ ห้าไร่สองงาน แล้วก็แบ่งทำประโยชน์ก็คือขุดสระ ทำสวน ปลูกมอน แล้วก็ปลูกพืชที่กินได้ตามศาสตร์ของเสด็จพ่อรัชกาลที่เก้านะคะ ก็เลยอยากเหมือนอยากมีตู้เย็นอยู่ในสวนนะคะ อยากกินอะไรอยากทำอะไรก็มีกิจกรรมในสวนมากมายที่เราทำได้นะคะ
หลังจากที่ได้เยี่ยมชมสวนของพี่อำนาจแล้วนะคะ พี่อำนาจได้มีการจัดสรรที่ดินโดยยึดหลักศาสตร์พระราชา และในครั้งนี้พี่อำนาจเองได้เข้าร่วมโครงการในพื้นที่หนึ่งไร่ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการทำกสิกรรมธรรมชาติ และได้เยี่ยมชมแปลง พร้อมทั้งสร้างความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมตามโครงการ
ของโคกหนองนาโมเดลนะ
ค่ะ
ก็อยากต่อยอดคือทางนู้นมันไม่มีน้ำก็อยากจะมีน้ำเพื่อที่จะได้ปลูกอย่างอื่นน่ะ ให้มันได้กินได้ใช้
อืม
นั่นแหละปลูกหญ้าก็ตาย
แล้ว อ๋อ แล้วตอนนี้พี่เข้าโครงการโคกหนองนาโมเดลกี่ไร่คะ
หนึ่งไร่ค่ะ
หนึ่งไร่นะคะ
ค่ะ
พี่คิดว่าจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้มากขนาดไหนคะ
คิดว่าน่าจะได้มากค่ะ เพราะว่าต้องการน้ำคือเรื่องน้ำสำคัญที่สุดเลย
อืม
ไป
ระหว่างที่รอโครงการพี่อำนาจก็ได้มีการปลูกพืชหมุนเวียน เช่น การปลูกฟักทอง แตงโมข้าวโพด
ข้าวโพด
เพื่อเป็นการลดรายจ่าย และเพิ่มรายได้ไว้ใช้จ่ายในครัวเรือนอีกด้วย ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แตงกวา แล้วก็สามรอบก็คือถั่วฝักยาว